พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ราคาหุ้นกลับมา rebound อีกครั้ง พร้อมกับมีแรงซื้อหนาแน่นเข้ามาสนับสนุน หลังบอร์ดมีมติซื้อที่ดินเพื่อการลงทุนบริเวณรถไฟฟ้าสายสีเขียว ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกทันทีที่ สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ ก่อนจะพุ่งต่อขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ หรือบวกไปประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นราว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทบางกอกเดคคอนจำกัดมหาชน หรือว่า BKD ผู้ประกอบการรับเหมาตกแต่งภายใน รวมถึงผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูป ผลประกอบการของ BKD ในปี ห้าแปด ทำกำไรสุทธิได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี ห้าเจ็ด ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนไตรมาสแรกของปีนี้ทำกำไรสุทธิไปได้ สิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเกือบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาอาจกำลังซ่อนประเด็นที่น่าสนใจอยู่ ทั้ง story ของการเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ใหม่ และการปรับเป้าหมายรายได้และกำไรจากธุรกิจเดิม ล่าสุดบอร์ด BKD มีมติซื้อที่ดินใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวจำนวน ยี่สิบหก ไร่ มูลค่า หกร้อยสิบหก ล้านบาท เพื่อการลงทุน โดยยืนยันว่ามีเงินสดพร้อมไม่มีแผนเพิ่มทุน การลงทุนซื้อที่ดินเพื่อขายทำกำไรถือเป็นธุรกิจใหม่ที่จะสร้างกำไรอย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับ BKD ได้ในอนาคต โดยก่อนหน้านี้ BKD มีที่ดินแถบกรุงเทพกรีฑาที่ปรับแผนจากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มาขายทำกำไร ที่ดินผืนดังกล่าวมีต้นทุนเพียงแค่ แปดสิบเจ็ด ล้านบาท แต่มีผู้ขอซื้อในราคาสูงถึง หกร้อย กว่าล้านบาท โดยผู้บริหารคาดว่าจะสรุปการขายได้ในปีหน้า หากขายได้สำเร็จจริงจะทำให้กำไรในปี หกสิบ โตแบบก้าวกระโดด ส่วนในระยะสั้น BKD มีข่าวดีซ่อนอยู่ในงบไตรมาส สาม ของปีนี้ ที่จะโอนกลับการบันทึกหนี้สงสัยจะสูญราว ยี่สิบแปด ล้านบาท ที่ยังไม่ได้รวมในประมาณการของโบรกเกอร์ อีกทั้งผู้บริหารยังปรับเพิ่มเป้ารายได้ทั้งปีโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากงานที่เพิ่มขึ้น ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันทธรรมบำรุง มองว่าสามารถเก็งกำไรหุ้น BKD ได้โดยเข้าซื้อที่แนวรับ สามบาทสามสิบหก ถึง สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้านแรก สามบาทสี่สิบหก สตางค์ และแนวต้านถัดไปที่ สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ สามบาทยี่สิบแปด สตางค์